Pazzesco! Alla Michael Jordan!
กูรูเล่าลึก
เคยมีเรื่องของเพื่อนเราหรือตัวเราไหมที่เป็นแฟนกีฬาแล้วมีแฟนแล้วแฟนไม่ชอบกีฬาหรือแฟนชอบกีฬา
อืม แฟน
ฮะ
ที่บ้านนะนะภรรยา
อ่าอ่าอ่าภรรยาเนี่ย
ก็คือจากก็ไม่ค่อยดูกีฬาแต่หลังมาดูกีฬาต้องอ่าใช่ใช่
เพราะว่าพี่ทำงานกับกีฬาล้วนๆเลยก็คือต้องพันธุ์แท้เหมือนกัน
แต่อันเรื่องจริงนะที่ว่าเราบางทีเราก็จะถามถามแล้วดูด้วยกันว่าเราเราไม่ได้ไปภาคเราดูเนี่ยเขาก็จะถามเอ้ยสนุกเกอร์เนี่ยเอาพอแดงแล้วไม่ต้องเลือกสีนู้นสีนี้บอกเลือกสีได้หมดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเขาจะถาม
ครับ สอนสอนสอน
อ่ะเขาถามเราก็บอกว่าเราไม่ได้บอกอ่าลูกก็เหมือนกัน
อ๋อ แล้วหลังชวนเราไปทางไฟฟ้าป่ะเนี่ย เธอไปเป็น
ไปเป็นมักกี้
อ๋อ
ไปเป็นมักกี้
เธอไปเล่นไฟฟ้า
คราวนี้มาดูเรื่องของแฟนหญิงชาย
เออเออ
ครับ
ครับ
ที่เป็นแฟนกีฬาในทัศนะของฝรั่งซึ่งมีวัฒนธรรมที่อาจจะไม่เหมือนกับเรา
ครับผม
ครับ
อืม
ว่าผู้หญิงเขารู้สึกยังไงที่มีแฟนเป็นคนคลั่งไคล้กีฬา
อืม
อืม
ผู้ชายรู้สึกยังไงถ้าผู้หญิงไม่เป็นแฟนอย่างเราด้วย
อื
ครับ
ม
คือจะเป็นไหมถ้าเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยต้องเชียร์ทีมเดียวกัน
ใช่
มีพูดมาหลายเคสเลยใช่ไหมฮะมีหลายเคสเลยใช่ไห
อ่าใช่ไหม ทำนองนั้นใช่ไหม
มีอะไรเรื่องแรกเลยก็บอกว่า
มฮะอ่ะ
หนึ่ง
ผู้ชายจะรู้สึก
ต้องรู้สึกเคือง
หงุดหงิดถ้าผู้หญิงเนี่ยไม่เชียร์ทีมเดียวกับเราไป
หากเราไม่เชียร์ทีมเดียวกับเขา
อ๋อ
เชียร์อีกทีมหนึ่ง
มันจะรู้สึกเคืองอย่างแรก
โอ้โห
เป็นแฟน
อันนี้ต้อง
คือ
กันนะเป็นแฟนกันนะอ่ะพี่สมมติพี่ลิเวอร์พูลไม่สมมติหรอกพี่ลิเวอร์พูลเลย
อ่า อืม
แล้ว
แฟนแฟนแมนยู
แฟนพี่ไม่เชียร์ลิเวอร์เออเป็นแมนยูพี่โกรธไหม
ไม่โกรธนะเพราะว่าเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลเหมือนกัน
ไม่โกรธแต่ว่าก็แต่ก็แปลกแต่ก็แปลกๆถูกป่ะแต่เป็นลิเวอร์พูลปุ๊บมันมัน
ใช่
smooth เลยถูกไหม
อ่าเขาก็ดูเพราะเขาทราบเราเชียร์ทีมไหนเขาอ่าเขาก็เชียร์ด้วยอะไรด้วยทราบผลลูกเหมือนกันลูก
อ่า อ่า
ลูกสองคนเขาลิเวอร์พูลคนแมนยูคนตอนหลังเขาก็กลืนๆอ่ะมาเป็นลิเวอร์พูลหมด
เอ๊ะเรายังยังผมเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแฟนทีมใดทีมหนึ่งเป็นแฟนชอบเป็นรายบุคคลไป
เออ
อ่า
ครับ
ถามแฟนแฟนลิเวอร์พูลว่าถ้าหากว่าภรรยาเราเนี่ยเป็นแฟนเอเวอร์ตันกับแฟนแมนยูเนี่ยอันไหนรู้สึกไม่ดีกว่ากัน
โอ
โอ้โห้
เล่นเคส
ไม่ดีทั้งสองอันเลย
เล่นเคสจี้จุดเลย
ไม่ดีทั้งสองอันนะแต่แต่แต่ของ
ใช่ไหมฮะนี่สองอันเลยใช่ไหม ยุคนี้เป็นในไทยอ่ะแมนยูแหละ
ของผมนี่มันเฉยๆอ่ะแฟนก็แฟนแฟนก็แฟนแต่ว่าถ้าทางอังกฤษเขานี่โอ้โหเขาเขาเข้มเลยนะอ่าเอเวอร์ตันเลย
เอเวอร์ตันใช่ไหม เออเอเวอร์ตันสนามอยู่ใกล้กันจัด
เมืองทีมร่วมเมืองมันเป็นเป็น
อืม
เออ
เหมือนอริกันอ่ะ
ใช่แต่ในไทยอ่ะแมนยูลิเวอร์พูลมันแรงไง
อ่า อืม
เหมือนเหมือนอาร์เซนอลกับสเปอร์
อารมณ์นั้นอารมณ์นั้นมันเมือง
อ่า
อาร์เซนอลกับเชลซียังยังไม่เท่าไหร่นะ
เดียวกัน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
แต่อาร์เซนอลกับสเปอร์เนี่ยไม่ได้
ใช่มันคือเมืองเดียวกันจริงๆเหนือกับใต้ใช่ไหมที่มันอยู่ถิ่นเดียวกัน
เชลซีต้องกับฟูลแลมใช่ไหมใกล้ๆกัน
อ่าใกล้กัน
นะกับฟูลแลมนี่ติดกันเลย
อ่าอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างนั้นน่ะอะไรอย่างนั้นน่ะ
เหมือนดาร์บี้แมตช์ของลอนดอนจริงๆแล้วคืออาร์เซนอลกับ
อารมณ์นั้น
ส
ส
สเปอร์
เปอร์อ่า
เปอร์ อารมณ์นั้นเลย
มากกว่าอืม
คู่รักที่ต้องมีการออกไปเที่ยวไปทานข้าวไปดูหนังอะไรด้วยกันเนี่ย
ประมาณนั้น
อันนี้คือทางผู้หญิงก็ไม่ค่อยพอใจเรื่องที่แฟนเป็นแฟนรักทีมใดมากเกินไปจนจนลืมว่า
เขาไม่ใช่เบอร์หนึ่ง
อ่าก็ใช่
อ่าแฟนไม่ใช่เบอร์หนึ่งใช่ไหม
อ๋อ
ทีมฟุตบอลเป็นเบอร์หนึ่ง
อ๋อ
เอามาเปรียบเทียบกับตัวเอง
เวลาจะมีเดทกันเนี่ยต้องถามกันว่า
จะนัด ออกเดทกัน ต้องรอจังหวะว่า
ถ้าเกิดวันเสาร์นี้ทีมเราเตะเนี่ยพอจะได้ไหม
ในช่วงเวลานั้นไม่มีการแข่งขันของทีมฟุตบอล
ถ้าจะเดทก็ขอให้เดท
ที่แฟนเชียร์อยู่เท่านั้น
ฉลองกันหน้าจอทีวี
โอ้โห คือถ้าเป็นแฟนเป็นผู้หญิงนะ
เคืองเลยอ่ะ
เก็บไว้ในใจหลายครั้งแล้วนะต้องบอกหลายหลายครั้งแล้วนะ
ถ้าเดทไม่เท่าไหร่พี่ถ้าชนวันเกิดเนี่ย
อื
เป็นเรื่องเลยนะอยู่ด้วยกันยากเลยนะต้องเข้าใจ
ม
พูดจริงครับ
จริงๆนะ ผู้หญิงต้องแบบต้องรู้เลยอะว่าคนนี้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
แล้วเรื่องเดียวกันเนี่ยฝ่ายผู้ชายบอกว่าการออกเดทกับสาวที่โรแมนติกที่สุดคือการออกเดทในบ้านด้วยการดู
ในความคิดของแฟน การออกเดทหรือโรแมนติกก็คือการนั่งดูการแข่งขันของทีมของที่แฟน
ถ่ายทอดถ่ายทอดสดด้วยกัน
โอ้โห
เชียร์ด้วยกันที่บ้าน
แล้วผู้หญิงจะรู้สึกยังไง
ตายเลยผู้หญิง
ไม่มีแสงเทียนใต้แสงเทียนไม่มี
เดี๋ยวนะฮะ ผู้ชายใช้คำว่าโรแมนติกที่โรแมนติกที่สุดด้วยเหรอ
โอ้
โอ้โหโรแมนติกที่สุดในภาพของผู้หญิงมันต้องคืออย่างที่พี่บอกแสงเทียนเสียงเปียโน
เทียน อ้าวโห
เอ่ออาหารอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันต้องอย่างนั้นเปล่า
อืม นี่ไงนี่
นี่คือ
นี่เชียร์ฟุตบอลอยู่
โซฟาตัวเดิมจนบุบแล้ว
แล้วก็มีป๊อปคอร์นแล้วก็มีเครื่องดื่มหน่อยด้วยแล้วดูถ่ายทอดอย่างเนี้ยแล้วผู้ชายอะทีมที่เขาเชียร์แพ้ขึ้นมาทำไงฮะเกิดแพ้ขึ้นมา
โอ้โห โอ้โห
จีนกระต่ายครับ
หมองหมดเลยงั้นอ่ะ
ถ้าเป็นแฟนด้วยกันเนี่ยก็อาจจะ
ไม่รู้ว่าจะควรทำตัวอย่างไรเมื่อแฟนอารมณ์เสียที่
ทราบวิธีปลอบใจ
อืม
เพราะรู้สึกเหมือนกันวิธีจะปลอบ
ทีม ที่
อ่า
ใจกัน
ทีมรักแพ้
เข้าใจนะเข้าใจ
อย่าไปซ้ำเติม
ก็ตาม
อ่า
อันนั้นเข้าใจกันและ
แต่อย่าไปซ้ำ
อ่า
กันหัวอกเดียวกัน
เติมเลย
ใช่แต่ถ้าแฟนไม่ใช่เป็นแฟน
อ่า เฉยๆอ่ะ
ไม่ใช่แฟนทีมนั้น
เออ
บางทีก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าจะจะใช้หาคำอะไรมาบอกมาบอกมาพูดปลอบ
อืม
โอ
ใจ
้
อันนี้ผู้หญิงก็ลำบากเหมือนกัน
แต่แต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาก็มีเวของเขานะ
ไม่วิธีปลอบใจก็คืออืมทีมเราเล่นดีนะทีมเธอเล่นดีแต่ว่าอาจจะโชคไม่ดีอ่าอย่างเงี้ย
โชคไม่ดีอ่าโชคไม่ดีต้อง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 
อ่าต้องหาคำให้
อ่า
ผู้ชายก็ตอบกลับเลยเธอรู้ได้ไงเธอไม่เห็นดูเลย
เธอเตรียมมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออเธอเตรียมมาแล้วใช่ไหมเนี่ยนี่เธอดูรายการสปอร์ตกูรูมาใช่ไหม
สิ่งที่ สิ่งที่อย่าพูดเลยไม่ควรพูดเลยก็คือว่ามันไม่ถึงตายหรอก
โอ้โห
อ๋อตัวโอ้โห
จะอะไรกันนักหนา
โอ้โห
เออจะไปจริงจังอะไรไม่หนามัน
เป็นเรื่องเลยอันเนี้ยเป็นเรื่องเลย
โอ้โห แล้วถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆที่นานๆมีครั้งสี่ปีมีครั้งฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโรอะไรอย่างเงี้ย
คนที่ฝ่ายหญิงเนี่ยจะรู้สึกว่าอยู่ไกลกับแฟนเหลือเกิน
หากทุกครั้งที่มีการแข่งขันฟุตบอลระดับโลกหรือระดับทวีป
ทั้งทั้งที่อยู่
จะรู้สึกเหมือนตัวเองมีความสัมพันธ์
อ๋อ
เพราะดู
แบบระยะใกล้กับแฟน
ทุกคู่หรือว่าเชียร์ทีมเชียร์ก็เชียร์ต้องตามไงใช่ไหม
อ่ะมันต้องตามไง ยิ่งรอบแรกดูสนุกเลยรอบแรกโอ้โหเจอกันทุกวันน่ะมีทุกวันวันละสามคู่อย่างเงี้ยโอ้โหสนุก
อ่า
คือนอกจากดูถ่ายทอดแล้วไปทำงานก็ยังคุยกับเพื่อนต่อ
เลยอ่ะ อ่า
กลับมาบ้านก็ยังชวนจะชวนเมียคุย
อยู่ใน
ชวน
อืม
moment
แฟนคุย
น่า
อยู่ใน moment นั้นอยู่
ถ้าแฟนไม่ชอบเมียไม่ชอบเนี่ยโอ้โห
โอ้
แย่มากเลย
คือต้องเสียสละนะคนเป็นแฟนเป็นภรรยานะเวลาไปเที่ยวต่างประเทศประเทศที่มีฟุตบอลลีกดังๆใหญ่ๆเนี่ย
ถ้าถ้า
ไปด้วยกันนะ
ถ้าแฟน
ไม่มีทางจะวางแผนเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันแล้ว
ฝ่ายหญิงเนี่ย ไม่ได้เป็นแฟนฟุตบอลเนี่ย จะอึดอัดตอนที่แฟนเราเนี่ยไป
แฟนจะไม่แอบเข้าไปเที่ยวชมฟุตบอล
จะไปสนาม
เป็นแฟนลิเวอร์พูล
สนามฟุตบอลของเมือง
อ่า
ไปเมืองลิเวอร์พูลจะไม่ให้ไปไปแอนฟิลด์ได้ยังไง
อ่า
อ๋อ
ไม่มี
โอ้โห
ไม่มีโปรแกรมแข่งก็เขามีทัวร์ stadium
ก็ขอไปดูหน่อย
ทัวร์ stadium อ่า
ไปซื้อของในเมกาอะไรก็ยังได้อะ
อ่าอ่า
ใช่ไหม
เออ
เป็นแฟนแมนยู
ต้องไป ไม่
ไม่ไปโอลด์แท
ไป
ไปได้ไง
รฟฟอร์ด
เออไปโอลด์แทรฟฟอร์ดมันเป็นเวทีแห่งความฝันของทั้งนักฟุตบอล
อ่า อืม
อ๋อ
และกองเชียร์นะ
ก็ไกลแค่ไหนก็ต้องนั่งรถไฟไปให้ถึงอ่ะ
เอาไปสเปนอ่ะสู้ไปไป
บาร์ซ่าเหรอเรอัลมาดริดเหรอ
อ่าต้องไป เออก็ต้องไปคัมนูไปใช่ไหม
ก็ ก็ใช่ไหมผู้หญิงก็แต่ผู้หญิงก็ไม่มองอย่างนั้นไง
อืม
แต่ผู้หญิงถ้าเขาไม่ใช่แฟนฟุตบอลเนี่ยเขาโอ้เสียเวลาครึ่งวันเลยนะ
ครับทัวร์ stadium
เพราะมันทัวร์เพราะสนามฟุตบอลมันไม่ได้อยู่ในโปรแกรมทัวร์ที่แบบทั่วๆไปใช่ไหมครับพี่มันต้องอยากไปต้องไปเองอ่ะ
เข้าไปในสนามฟุตบอลเนี่ยต้องดูห้องดู
ถ้วย trophy
ถ้วย
ใช่ไหมฮะ
อะไร
ดู
มันต้องเดินไปดูอ่ะ
ต่างๆอ่าอ่า
locker room
ผู้ชายมันอิ่มเอมใช่ไหมเห็นถ้วยโอ้โหนี่มันแชมป์
เนาะ
เอฟ เอ คัพปีนั้นนี่
เออ
เช็คอินตลอดแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้นะ
มันแชมป์ พรีเมียร์ปีนี้
อ๋อถ่ายต้องถ่ายต้องถ่าย
เช็คเช็คอินตลอดโอ้โห
เออ
แล้วว่า
ผู้หญิงก็จะจะได้ตอนอ่ะซื้อของทีเล็กนิดหน่อยอ่ะอย่างนั้นพอได้พอได้ซื้อของได้
อ่า
ไม่ ถ้าไม่ชอบฟุตบอลแล้วเนี่ยมันเอาเวลาของเราไปเป็นของเธอ
อ่า
แต่สนามก็อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นมากภาพประวัติศาสตร์จะไม่ได้ตื่นเต้นมากอะไรอย่างนี้
แล้วถ้าฝ่ายหญิงเนี่ยวันเกิดอย่าคาดหวังว่าจะได้ของขวัญอะไรที่เป็นพิเศษ
เตรียมใจไว้เลยว่าของขวัญที่แฟนมอบให้เราในวันเกิด คือทีมฟุตบอล
บางทีเป็นของขวัญที่เราคาดไม่ถึง
โปรเสื้อทีมฟุตบอลโปรดของเขา
เราอาจจะไม่ต้องการเลย
อืม
ก็คือเสื้อทีมที่แฟนเราเป็นแฟนอยู่
เป็นชื่อของเธออะไรอย่างนี้
สกรีนเชื่ออืมสกรีนเชื่อ
สกรีนมาให้แล้ว ซึ่งเราภูมิใจมากแต่เขาอะโอ้
ชื่ออืม
ผู้ชายภูมิใจในนำเสนอ
<laughs>
ภูมิใจจัดเลยอุ้ยเธอนี่มันกว่าจะหามาได้ของแท้นะเนี่ยกว่าจะสกรีนนี่วุ่นโอ้โหตัวตั้งสี่ห้าพัน
นี่ตั้งใจให้เลยนะ
ได้
เธอซื้อกระเป๋าจะไม่ได้เหรอ
อืม
เออซื้ออย่างอื่นไม่ได้เหรอซื้อหูฟังซื้อ iPad iPad ไม่ได้เหรอ
แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆขึ้นมาเนี่ยผู้หญิงก็ต้องยอมรับใช่ไหมเขาเป็นแฟนเขารักแฟน
ก็ต้องปรับตัว
ฮะ
ปรับตัว
อืม
ต่างคนต่างปรับเข้าหากัน
นานๆไปเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวอาจจะชอบกีฬาก็ได้
ได้เพราะว่าแล้วกีฬานี่เป็นเรื่องที่ถ้าชอบแล้วไม่มีอะไรเสียหาย
ใช่ไหม ใช่
อืมอ่ะถ้าพูดอย่างนี้ก็ถูก
เห็นก็บอกบางคนเนี่ยถามเราตื่นมาอ่ะเขาดูข่าวข่าวมันมีข่าวกีฬาปิดท้ายใช่ไหมแล้วเออเมื่อคืนนี้ชนะนี่อะไรเงี้ยเนี่ยแสดงว่าเขาก็สนใจละ
ครับ ถามเช็คใช่ไหมอ๋อถามเราหน่อยนึงก็เห็นเมื่อคืนเราดูดึกตีสองตีสองอะไรใช่ไหมเธอเมื่อคืนผลบอลเป็นไงชนะไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า อืม อืม หลับ
เออเอออืม โถ
ผมก็ดีใจนะพอ ทราบว่าบ้านไหนที่ทั้งครอบครัวทั้งพ่อแม่ลูกสนใจกีฬา
ครับ
ไม่เล่น แค่เป็นแฟนก็โอเคแล้ว
เอ
ถ้าถ้าเล่น
อืม
อ
ด้วยเป็นแฟนด้วยยิ่งดีใหญ่เลย
ครับ
นี่อย่างแฟนผมก็หลังๆก็มาถามแล้วว่าสเปอร์เป็นไงบ้างล่ะอ่าเริ่มแบบจะไม่รู้จักเลยนะสเปอร์เป็นไงบ้างล่ะแล้วก็มีใครเชียร์บ้างสเปอร์อะดาราอยากรู้ผมก็เลยแบบโอ้โหเยอะแยะ
อืม อืม อ่า
พี่ตูนบอดี้สแลมโอ้
โอ้
โตโน่อ่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม เพชรมาก็เชียร์นะเพชรมา
บอยพีเบเกอร์อ่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเขาก็แบบอ๋อเหรอช่วงนี้เชียร์ด้วยเหรออ๋อแต่ลิเวอร์พูลเห็นเชียร์เต็มเลยนะ
อ่า อืม <laughs> อ้าวอ้าวมาขิง
แมนยูแมนยูเห็นทั้งวงการเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่นี่ขิงแล้วมั้ง
เราก็บอกเราทีมเล็กเราไม่อะไรหรอกเราก็แบบเอออะไรเงี้ย
อืม สองทีมนั้นทีมเล็กใช่ไหมเราทีมใหญ่
เออ อืม <laughs> เรานี่หาเท้าไว้ตลอดเลยเออ
กูรูอินไซต์ มาพูดถึงเรื่อง กีฬาแก้แก้ปัญหาเรื่องคนอกหักได้
กับความรัก อ่า
ได้
ของความรักอีกแล้ว
มีงานงานวิจัยของฝรั่งน่าสนใจมาก
ครับ
คือฝรั่งเนี่ยเขาเขามีเด็กตั้งแต่อายุ
น้อยๆวัยรุ่น
สิบแปดนะ
ตั้งแต่ปี
อ่าวัยรุ่น
พอ high school แล้วก็จีบไปได้แล้วมีแฟนกันได้แล้วมีงานวิจัยของฝรั่งเขาบอกว่าสามี
อ่า ครับ
ว่า
ภรรยาเนี่ยที่แต่งงานกันที่เราเห็นเห็นเนี่ยคือเป็นคู่คู่กันเนี่ย
เออเนี่ย
ครับ
ก่อนที่จะมาแต่งงานอยู่กินกันเนี่ยมีประสบการณ์มาแล้วน่าสนใจมีดังต่อไปนี้ครับ
อืม
ครั้งแรก
มีอะไรบ้าง
หนึ่ง
อย่างแรกก็คือว่าเคยมีความสัมพันธ์กับหนุ่มสาวเนี่ยนะอย่างน้อยสามครั้ง
ความสัมพันธ์ ที่ ยืนระยะได้ไม่ถึงหนึ่งปี
โดยเฉลี่ยแล้วครั้งหนึ่งไม่เกินหนึ่งปี
ได้ไม่ถึงหนึ่งปีสาม
อ๋อคบกันปีเดียว
ยืนระยะได้
คบกันไม่เกินหนึ่งปี
อ่า
สามคน
อ๋ออาจจะเป็นสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนปีหนึ่งก็ได้แล้วก็เทกัน
หนึ่งปีมีสามครั้งนะครับ ได้ไม่ถึงหนึ่งปี สามครั้งเท่านั้น
ก็ประมาณนั้น
เทไหม
เรียกว่าเทได้พี่เทได้นกได้ทิ้งได้
อ่า หรือว่า อ๋ออ๋อมีนกด้วย
มีนกด้วยนกก็คือวืดวืดอ่ะ
โอ้
สามครั้งนะสามคน
ครับ
ก็แล้วแต่คน
ไม่ไม่นี่งานวิจัยของฝรั่ง
อ๋อโอเคโอเคผมว่าอาจจะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแต่ว่าก็ก็เป็นไปได้
อ่า
คือความสัมพันธ์เนี่ยไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยสามคนนะ
ครับสามคนสามครั้ง
อ่ะฝรั่งนะนี่ฝรั่งนะ
และถ้าเกินหนึ่งปีขึ้นไปนะ
ถ้าเกิน
สองคน
ถ้าเกินหนึ่งปีขึ้นไปสอง
อ๋อคบกันเกินหนึ่งปี
อ่า
ครั้ง ความ
อืม
สองครั้ง
สัมพันธ์ที่ยาวนาน
อ่าอ่าสองครั้งนะ
โอ้กว่าจะได้ชีวิตคู่นี่ต้องผ่านตรงนี้มานะส่วนที่เขา
เกินหนึ่งปีขึ้นไปสองครั้ง
อันนี้ค่าเฉลี่ยที่เขาหามานะอาจจะไม่ตรง
วิวิจัยอ่า
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
อกหักอย่างรุนแรงสองครั้ง
มีโอกาสอกหักอย่าง
โอ้โห
โอ้อันนี้น่าอันนี้น่าคิด
รุนแรงถึงสองครั้ง
อกหักแบบ
อกหักอย่างรุนแรง
ฟูมไฟ
อ่าฟูลไฟ
ถูกนอกใจหนึ่งครั้ง
สองครั้ง นอกใจหนึ่งครั้งแต่ใจเองครั้งครับ
และเป็นฝ่ายนอกใจหนึ่งครั้ง
อ๋อ
แค่ครั้งเดียวเหรอ
เฉลี่ยไง
โอ้โหอันนี้เหมือนจะไม่จริงนะ
เฉลี่ยเฉลี่ย หลังจากหลังจากผ่านประสบการณ์สามครั้งไม่เกินหนึ่งปีสองครั้งเกินหนึ่งปี
สามอย่างใช่ไหมแล้วก็
รุนแรงสองครั้ง
เออ
ถูกนอกใจและเป็นฝ่ายนอกใจอย่างละครั้ง
เออ
ทั้งหมดสี่อย่าง
เกือบสิบ
เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะจึงพบรักได้แต่งงาน
อ๋อเข้ามาเป็นแบบนี้เส้นทางแบบนี้
ได้ประสบการณ์นะได้ประสบการณ์นะอืม
อ๋อ รถแมพความรักเป็นแบบนี้อ๋อ
เออ
เรื่องอกหักนี่เขาบอกว่าไม่มีใครอยาก
อ๋อไม่มีใครอยากอยู่แล้วฮะ
อยากไม่อยากเจอไม่อยากเป็น
ทุกคนอยากสมหวังน่ะเออทุกคนอยากสมหวังอยู่แล้ว
อืมอยากสมหวังใช่ใช่
แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็บอกต้องมีวิธีรับมือ
อืม
เขาบอกว่าวิธีรับมือกับอาการอกหักเนี่ยที่ดีที่สุดก็คือคิดในแง่บวก
อืม
คิดในแง่บวกก็คือว่า เออดีเว้ยเราจะได้มีเวลาเป็นของตัวเอง
อ่าไม่งั้น
ได้ได้ทำโน่นทำนี่อย่างที่เราต้องอยากทำ
อ่าไม่งั้นต้องไปกับแฟนหรือห่วงแฟนอ่า
อ๋อไม่ต้องมามีพันธะเอาไว้ง่ายๆไหมฮะ
อืม
เราได้มีเวลาของตัวเองเต็มที่แล้วตอนนี้อยากทำอะไรก็ได้ทำแล้วอยาก
อ๋อ
อืม
ไปไหนก็ได้ไปแล้ว
อ
อ๋อ
ื ม
อย่างคนที่เล่นกีฬาเนี่ยพออกหักไม่มีแฟนคราวนี้ก็ได้เวลาเล่นกีฬาอย่างเต็มที่แล้ว
โอ้โห
อ๋อแสดงว่าตอนมีแฟนเนี่ยอาจจะต้องแบ่งเวลาไปให้แฟนเล่นกีฬาน้อยดูกีฬาน้อยอืม
ใช่ พอเล่นกีฬาแล้วร่างกายแข็งแรง
อ่า
รูปร่างดีไม่อ้วนมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
อ่าเข้ามาแล้วคราวนี้
แต่แรงเขาเรียกอะไรแรงจูงใจคนละแบบพี่สมมุติว่ามีแฟนไปเล่นฟุตบอลแล้วแฟนนั่งดูอยู่
อืม
เราก็จะเล่นประมาณหนึ่งอยู่ก็เราก็จะเล่นเต็มที่ของเราประมาณหนึ่งแหละ
ตัวสำรองมันไม่ไม่ดีหรอกไม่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 
อ่า ยกตัวอย่าง แต่ถ้าไม่มีแฟนแล้วไปเล่นสนามเดียวกันเลยแต่แต่มีหญิงมาดูหญิงแบบหญิงใครก็ไม่รู้หลายๆคนมาดูอ่ะ
แบบเดียวกันคู่แข่งเดียวกัน จะเล่นมากกว่านั้นอีกเหรอ
โอ้จะเล่นจะวิ่งดีขึ้น
เพื่อ
โอ้เล่นเต็มที่เลยอ่ะเอ้าแอคไงต้องแอคดิโอ้โห
เพื่อ อืม วอร์มวอร์มตลอดเลย
วอร์มยับเลยวอร์มจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนอ่ะ
สำหรับคนอกหักเขาแนะนำกีฬาที่เล่นด้วยนะ
มีด้วยเหรอฮะ
นี่ครับ
อะไรฮะ
เอาแบบง่ายๆเลย
วิ่ง
โอ
วิ่ง
้
วิ่งเนี่ยเป็นการออกกำลังยอดนิยมของคนอกหัก
วิ่งก็
โอ้โห
เพราะคนอกหักอย่างมาก
เพราะวิ่งวิ่งคนเดียวได้ไง
อืม
แล้วคนที่วิ่งเราเคยเราเคยพูดถึงเรื่องความเบิกบานความสุขพอถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยมันเกิดอาการที่ฝรั่งเรียกว่าไฮคล้ายๆกับมีสารเสพติดเข้าไปในร่างกายทำให้เกิดความสุข
ความฟินที่แบบที่ฝรั่งเรียกว่าไฮคล้ายกับเวลา
อืม
วิ่งมันลืมเหรอ
ของเศษสารบางชนิดเข้าไปในร่างกายเพื่อให้เกิดความสุข
อ่ามัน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 มีมันมีสารหลั่งสารออกมา
อ๋อมีหลังสารด้วยมีอะไรด้วย
และการยับยั้งอาการเจ็บปวดด้วย
มันก็ ยับยั้งการเจ็บปวด
จะปวดหัวใจใช่ไหมอ่าจะปวดนี่จะปวดใจนะ
อ่า
ได้
แล้ว
อืม
หมดอ่ะ
แล้วเวลาเราวิ่งเนี่ยวิ่งคนเดียวเนี่ยเราสนใจสิ่งรอบๆตัวข้างๆมันไม่สนใจเรื่องที่ทำให้เราเจ็บปวด
อ่า อ่ารักษาบาดแผลของหัวใจได้อ่า
มีคำเตือนนิดนึงฮะ วิ่งที่ไหนก็ได้ อย่าไปวิ่งผ่านบริเวณที่เคยไป
เหรอ
เช่นไปวิ่งผ่านสวนสาธารณะที่เคยนั่งคุยกัน
อ๋อ
แล้วมองไปที่มุมเดิม ร้องไห้อีกแล้ว
อืมคงไม่ไม่ขนาดนั้นมั้ง
น้ำตาไหล วิ่งผ่านโรงหนังที่เคยไปดูโอ้โหห้างที่เคยเดินน้ำตาไหลอีกแล้ว
โอ้โห อืม ร้านอาหารนะวิ่ง
ร้านอาหารโอ้โหที่เคยไปกินแล้วถ้าเป็นซีนซีนสุดยอดพี่
อ่า
ขณะที่วิ่งอยู่นั้น
เออ
จะต้องเจอหญิงที่เราหญิงที่เขาทิ้งเราไปวิ่งกับผู้ชายคนอื่น
โอ้โห
สวนกันอีกในสวนสาธารณะนั้นอีกโอ้โหแบบ อันนี้ใครฮะ
ดรเดวิดไลท์เลนครับนี่เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านมนุษยวิทยาของมหาวิทยาลัยอาริโซนา
ดร เดวิดดรไอไร เลน
ครับ
ครับ
ยู อาริโซนา
ศาสตราจารย์ด้านมนุษยวิทยาของ
เขาบอกว่าความรู้สึกที่บอกว่าวิ่งแล้วฟินเนี่ย
ครับเออ
วิทยา
เป็นกระบวนการอย่างหนึ่งของร่างกายที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด
คือหมายความว่าถ้าเราเด็กๆถ้าพอเริ่มเดินได้
ฮะ
เดี๋ยวจะต้องวิ่งแล้วถ้าวิ่งชนโน่นชนนี่อะไรมันมันติดตัว
เออเออเออ
มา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 ตั้งแต่เกิด
มาใช่ไหม อ่าใช่ไหม
อ๋ออ๋อสัญชาตญาณ
เขาบอกว่าในสมัยก่อนบรรพบุรุษของเราเนี่ยวิ่งล่าสัตว์มาเป็นอาหารทำเครื่องนุ่งห่มเพื่อดำรงชีวิต
อืม
และการวิ่งเนี่ยมันมีสารแห่งความสุขหลั่งออกมา
อืม อืม
ทำให้วิ่งได้เร็ววิ่งได้ทางได้ระยะทางไกล
อืม
นี่คือกระบวนการที่ติดร่างกายมาตั้งแต่เกิด
อ๋อคือพวก
อืม
มีติดตัวมา
พวกมนุษย์โบราณแบบโฮโมซาเปียนอะไรเงี้ยก็คือต้องวิ่งออกไปเพื่อหาอาหารวิ่งออกไปเพื่อดำรงชีวิต
เออ เพื่อดำรงชีวิตอ่ะ อ่า
มันก็เลยมีความสุขของเขาเพราะเขาไม่มีอะไรทำยุคก่อนเขาต้องวิ่งอย่างเดียวอะ
แล้วยุคนี้ นักวิ่งมาราธอนมีความสุขไหมต้องมีความสุข
นักวิ่งมาราธอนก็เขาก็ฟินของเขาพี่
เขาวิ่งไปตั้งสี่สิบกิโลอ่ะ
ต้องฟินอยู่แล้วอันนะ
เพราะเพราะวิ่งแล้วมันฟินไง
ครับ
วิ่งวิ่งแล้วมีความสุข
อืม แล้ววิ่งได้ไกลเออ
เออวิ่งในกัน
อ่าไม่ต้องคนไม่ต้องคนไกลฮะผมยกตัวอย่างแม่ผมเลยดีกว่าแม่ผมก็วิ่งครับผมก็วิ่งทุกวันที่หนึ่งกับสิบหก นะฮะแต่ก็วิ่งตลอดโทรมาชวนผมวิ่งด้วยนะแต่ผมไม่วิ่งฮะผมก็บอกวิ่งไปเถอะม้าไม่เห็นถูกสักที
เออ
พูดถึงเรื่องซื้อลอตเตอรี่เนี่ยผมผมมีความสุขนะตอนนี้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เออ ที่ที่ช่องสาม
เราก็รอลุ้นถูกรางวัลที่หนึ่งแบ่งกับแม่บ้านใช่ไหมที่บอกอ่ะ
เราต้องขอแบ่งด้วยถึงนะว่าเรา
จริงๆจริงๆมีหลายคนนะ
โอ้โหหลายคนด้วย
มี แม่บ้านได้ครึ่งหนึ่ง
โอ้โห
มี
ช่างแต่งหน้า
ช่างแต่ช่างมีทีมงานที่ทำข่าวนอกลู่
คือพี่ออกเงินแล้วเขาเอาไปซื้อออกแรงถูกไหม
ใบละใบละร้อยบาทอะ
อ่าพี่ออกเงินใช่ไหม
อ่าเขา แล้วแต่เขาจะไปเลือกเลขอะไร
แต่เขาเป็นคนไปซื้อถูกไหมล่ะ
ใช่
แล้วเสร็จแล้วสองใบใช่ไหม
อ่า อ่า
ถ่ายรูปส่ง
ถ่ายรูป
อ่าส่ง
พิศณุนิลกลัด
ถ่ายรูป
เป็นหลักฐานแล้วหลักฐาน
เป็นหลัก
พล่ากุ้ง
ว่าซื้อเลขนี้อ่า
ฐานแล้วให้เขาไปใบหนึ่งเราเก็บไปใบหนึ่ง
วรชาติธรรมวิจินต์ และวีรศักดิ์
เออ
นิลกลัด
แล้วแบ่งกันว่าถ้าใครถูกคนนั้นต้องได้ครึ่งหนึ่ง
นิลกลัด
อ่า
สองปีมาแล้วใช่ไหมอันนี้เหตุการณ์นี้ทำทำทั้งหมด
ปีนี้ปีนี้ ตอนนี้ปีที่สอง
ถูกบ้างไหมสองปีที่ผ่านมา
ไม่เคยถูกเลย แต่เฉียดนะเฉียด
อ๋อเฉียดได้เฉียด
เฉียดเฉียดเฉียดตื่นเต้นนะ
คือ
เฮ้ยมันกลับเลขมันกลับใช่ไหม
เอ้ยแต่เฉียดหนึ่งอันเฉียดหนึ่งมีรางวัลเฉียดรางวัลที่หนึ่งอ่ะเลข
อ่ะมันมีรางวัลอยู่
ไอ้ข้างเคียงเขาเรียกข้างเคียงอ่ะ
อ่ะข้างเคียงและข้างเคียงแต่มันก็มันยังไม่เข้ายังไม่เข้า
แต่เฉียดนะ
เออ
เฉียดของเฉียดไม่ได้
แต่ลอตเตอรี่ตรวจง่ายมากนะ
เออ
กรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวนี้รู้เลย
เออ
ตรวจง่ายจริงไม่ไม่ไม่ถึงสองนาทีตรวจจบแล้วว่ามันไม่ถูกรางวัลนะครับ
อ่าอ่า ให้ผมพูดด้วยไหมพี่ให้ผมพูดด้วยไหมผมพูดด้วยเชื่อผมดวงดีแน่นอน
ได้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 
ผมพูดด้วยดวงดี
ได้
เออ
แต่
จากจากสองใบเปลี่ยนเป็นสักสองสองร้อยใบดีกว่า เป็นสักสองร้อยใบ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ไหวแล้วไอ้
ถ้าสองร้อยใบ
เพิ่ม
พล่ากุ้ง
ให้
โอกาสพี่เพิ่ม
เอ้ย
ให้
โอกาส
ให้น้องพลาดซื้อหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดใบแล้วเราซื้อสองใบ
ผมแบ่งให้คนขับรถห้าแสนนะ
เออ
ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
ให้ถูกก่อนค่อยคุย
แต่มีเงื่อนไขว่าถ้าได้แล้วนี่ อย่าอย่าอย่าทิ้งกันนะ
อย่าทิ้งกันนะต้องอยู่อยู่กันนะอย่าทิ้งกัน
อ๋ออย่าทิ้งกัน พอได้ปุ๊บไม่รู้จักเลยใครเนี่ยนี่ใคร
อย่าทำตัวไม่ถูกอย่าทำตัวไม่ถูกไม่ไม่รู้
โอ้ยเร็วจริง
ไม่ได้แล้วนี่เลิกทำงานเลย
โอ้ได้นั้นหล่อเลยอ่ะ
เออ
นั่นแหละนะฮะอ่ะสำหรับคนอกหักก็อย่าลืมนะฮะถ้าอกหักมากๆก็ไปซื้อหวยแล้วกันถ้าถูกก็ดีขึ้น
ไม่ใช่ออกไปวิ่งออกกำลังกายเออคนละอย่างกัน
ออกไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งครับผม
ชมโฆษณาครู่เดียวครับเดี๋ยวมาติดตามสปอร์ต กูรู